โปรแกรมจิต คำขอบคุณอันทรงพลัง ฟังยามเช้าต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด วัน จิตของเราจะมีพลังดึงดูดความมั่งคั่งและดีงาม ดีงามคือสิ่งบริสุทธิ์สำนึกรู้คุณ กตัญญูผาสุกคือสิ่งที่ บริสุทธิ์และดีงาม ตื่นเช้ามา ที่เราเริ่มรู้สึกตัว ฝึกตัวเองอย่างมีสติ ให้อยู่ในห้วงความคิดคือคำว่าขอบคุณ นึกด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวล อ่อนโยน จริงใจ และอบอุ่นที่สุด จากนั้นหายใจเข้าช้าๆ ยาวๆ หายใจออก ช้าๆ ยาวๆ ทำกี่รอบก็ได้ ที่เรารู้สึกสบาย จากนั้นให้ฟังเสียงขอบคุณในคลิปนี้ พร้อมกับจินตนาการไปด้วย หากคุณมีเวลาไม่มากพอในยามเช้า คุณสามารถฟังเสียงนี้ไปกับพร้อมๆกับการอาบน้ำ ทำภารกิจของคุณด้วยการระลึกจิตตาม เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ฉันขอขอบคุณวันใหม่ที่สดใสเบิกบานของฉัน ฉันขอขอบคุณลมหายใจอันมีค่า ขอบคุณสติสัมปชัญญะของฉันที่สมบูรณ์ ขอบคุณที่ฉันยังมีร่างกายสมบูรณ์ครบ สามสิบสอง ประการ ขอบคุณระบบการทำงาน ในร่างกายที่ยอดเยี่ยม ขอบคุณสมองอัจฉริยะที่ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม ขอบคุณดวงตาทั้งสองข้างของฉัน ที่มองเห็นโอกาสดีๆในวันนี้ ขอบคุณหูของฉันที่ได้ยินเสียงทั้งภายนอกและภายใน อย่างชัดเจน ขอบคุณจมูกของฉันที่ได้รับกลิ่นหอมแห่งความสุข ขอบคุณปากของฉันที่พูดแต่สิ่งดีๆ พาฉันเจริญรุ่งเรือง ขอบคุณแขนและมือของฉัน ที่ทำให้ฉันหยิบจับอะไร ได้อย่างที่ฉันต้องการ ขอบคุณขาของฉันที่แข็งแรงและนำพาฉันไปทุกที่ที่ฉันอยากไป ขอบคุณอวัยวะของฉันที่ทำงานทุกอย่างได้อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณเซลล์ของฉันที่ซ่อมแซมร่างกายของฉันอย่างดีพร้อมทุกประการ ขอบคุณที่นอนที่อบอุ่น ขอบคุณห้องนอนที่ปลอดภัย ขอบคุณโทรศัพท์ของฉันที่ทำให้ฉันหาเงินได้อย่างมากมาย เป็นหมื่น เป็นแสน เป็นล้าน จากโทรศัพท์มือถือของฉัน เลขโทรศัพท์ของฉันเป็นเบอร์มงคล ดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวยมาให้ฉัน ขอบคุณสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ขอบคุณห้องน้ำอันสะอาดและสะดวก ขอบคุณน้ำประปาที่ฉันสามารถใช้ได้ตลอดเวลา ขอบคุณของใช้ในห้องน้ำทุกชิ้นที่ฉันสามารถใช้ได้อย่างเพลิดเพลิน ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ สมาชิกเงินล้านของฉัน ที่ทำให้ฉันมีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างดีเยี่ยมตลอดชีวิต ขอบคุณวันวิเศษของฉัน วันนี้ ขอบคุณวันนี้ฉันมีความสุขตลอดทั้งวัน ฉันได้พบเจอแต่คนดีๆ ขอบคุณที่วันนี้ฉันเดินทางไปทางไหนก็สะดวกสบายเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับความช่วยเหลือเกื้อกูลทุกเรื่องตามที่ฉันต้องการ ขอบคุณที่วันนี้เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันทุกทิศทุกทางอย่างไม่คาดคิด ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันราบรื่นเป็นอย่างมาก ขอบคุณธุรกิจการงานของฉันเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่ฉันมีงานที่มั่นคงและร่ำรวยฐานะมั่นคงขึ้นทุกวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ทำอาชีพมหัศจรรย์อย่างยอดเยี่ยม ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้เรียนรู้ด้านจิตวิญญาณอีกระดับหนึ่ง ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับสารจากผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้ทรงภูมิปัญญาอันประเสริฐ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ความรักจากจักรวาล ทุกย่างก้าว ทุกลมหายใจ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างคุณค่าให้แก่โลกเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สำรองกายและจิตวิญญาณในพื้นที่อันสุขของจักรวาล ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับภารกิจจากจักรวาลอันยิ่งใหญ่ ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้รับพรสวรรค์อันเลอค่า ฉันเอาออกมาใช้อย่างเต็มศักยภาพ ขอบคุณที่วันนี้ฉันมีสภาวะจิตอันเบิกบานตลอดทั้งวัน ขอบคุณที่วันนี้ฉันรื่นรมย์กับชีวิต ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับโลกใบนี้ ขอบคุณอาหารทิพย์จากแม่โลก ที่เลี้ยงดูฉันด้วยความรักในวันนี้ ขอบคุณพลังชีวิตจากพืชและสัตว์ที่ต่อลมหายใจของฉัน ให้ฉันอยู่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ขอบคุณความอุดมมั่งคั่งเหลือเฟือที่จักรวาลนำสู่ชีวิตฉัน ขอบคุณแม่กับพ่อที่มอบกายอันมีคุณค่า ขอบคุณองค์ความรู้จากพ่อ แม่ ครูบาอาจารย์ ทุกท่านที่เมตตา ถ่ายทอดความรู้และสติปัญญาที่เฉียบแหลมให้ฉัน ขอบคุณกัลยาณมิตรอันเป็นที่รักและปรารถนาดีต่อฉันทุกคน ขอบคุณมหาเศรษฐีที่ไว้วางใจฉันอย่างสูงสุด ขอบคุณที่ผู้ที่อยู่ในสายงานและธุรกิจของฉันทุกคนที่รักและปรารถนาดีต่อฉัน ขอบคุณความโชคดีที่ฉันได้รับมาอย่างเหนือความคาดหมาย ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ดูแลฉันอย่างดีเสมอมาตลอดทั้งอดีต ปัจจุบัน อนาคต ตลอดชีวิตของฉัน ขอบคุณจิตวิญญาณมหาเศรษฐีของฉัน ขอบคุณการตระหนักรู้สู่อิสรภาพภายในจิตวิญญาณของฉัน ขอบคุณแม่โลก พ่อจักรวาลที่อุ้มชูเลี้ยงดูฉันอย่างดีเสมอมา ขอบคุณพระเมตตาจากพลังตนกำหนดสากลจักรวาล ขอบคุณพลังแห่งรักบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่กับฉันเสมอมา ตลอดมา และตลอดไป ขอบคุณ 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 ขอเริ่มเฉลิมฉลองให้กับชีวิตที่ยอดเยี่ยม ทรงคุณค่าของฉัน